มาทำไมอะคะฉันเห็นเธอไลฟ์อยากได้ลูกค้าฉันก็มาอุดหนุนให้นี่ไงร้านเล็กๆแบบเนี้ยเหมาไปเลยก็ได้นะดาวก็ดีนะคะงั้นฉันเหมาเลยแล้วกันนะวันนี้เลี้ยงนะคะสั่งกันได้เลยนะคะไม่ได้ยินหรือยังไงว่าให้เอาขนมมาเลี้ยงลูกค้าหน่อย เต็มที่เลยนะคะวันนี้อิงดาวเลี้ยงค่ะกาบอะไรเพิ่มไหมคะนี่ไม่คิดจะขอบคุณคุณอิงดาวเขาหน่อยหรอจ้าขอบคุณค่ะฉันว่าให้เจ้าของตัวจริงเขามาขอบคุณน่าจะดีกว่านะ ฉันเหมาให้ทั้งร้านขนาดเนี้ยน่าจะใจกล้านหน่อยฮเจ้าของร้านตัวจริงใครหลหะเดาวใครอ่ะคนอื่นอ่านจําเธอไม่ได้แต่ฉันในฐานะเพื่อนเก่าแค่มองแบบ